สวัสดีครับ รายการเซียนมวยตัวปลอม กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เราจะไปคุยกันนะครับ รองคู่เอกของรายการใหญ่ วันลุมพินี แปดสิบเอ็ด ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราคุยกันรองคู่เอกนะครับ น้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทย ราชัน เจอกับเสือรัสเซีย เคียมรัน นาบาตี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าประกบมาให้น้องโอเจอเคียมรันเนี่ยนะครับ งาน <laughs> งานหนักนะครับผมงานหนักสำหรับน้องโอนะครับ สิ่งที่น้องโอกำลังพยายามทำอยู่ เป็นสิ่งที่ยากที่สุดในอาชีพนักมวยที่เขาจะทำกันนะครับ คือการยืนระยะให้อยู่ให้ได้ยาวนานที่สุด ในระดับสูงสุด ให้ได้ยาวนานสุด น้องโอกำลังพยายามทำสิ่งนั้นอยู่นะครับ ซึ่งงานยากและโรแมนติกมากนะครับ ตัวอย่างมีให้เห็นแสนชัยและบัวขาวนะครับ ยังไม่ยอมเลิก น้องโอก็เดินตามรอยเท้าของแสนชัยและบัวขาวนะครับ แฟนมวยบางท่านอาจจะบอกว่ามีเงินเยอะแล้วนะครับ เป็นห่วง เป็นห่วงไม่รู้เป็นห่วงหรือแช่งน้องโอนะฮะ เห็นดูคอมเมนต์ของผมนะเนี่ย ในช่องผมนี่ เฮ้ย กองแช่งก็ถือว่ามีไม่น้อยนะครับ น้องโอเนี่ยนะฮะ คนก็คงเป็นห่วงแหละนะครับ ต่อยมวย ผมคิดว่าน้องโอมีครบทุกอย่างแล้ว เรื่องเงินทองเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่สิ่งที่พยายามทำอยู่คือแบบ ขออีกสักครั้งได้ไหม แชมป์เนี่ย ขอสัมผัสมันอีกสักครั้งได้ไหมนะครับ แต่แฟนมวยก็น่าจะเป็นห่วงนะครับ โรค ซี ที อี สมองกระทบกระเทือนเรื้อรังนะครับ หรือว่า concussion นะครับ สมองได้รับการกระทบกระเทือน ของพวกนี้มันถ้าโดนเยอะๆนะครับ มันก็เกี่ยวข้องกับชีวิตนักมวยนะครับ เคียมรัน นาบาตี้นะครับ ต่อยวันลุมพินีมา สาม ครั้ง ชนะรวด ชนะเสือแบล็กมาสวยๆ น็อกเอาท์ยกหนึ่ง ก็ได้สัญญามานะครับ อย่างคลิปที่แล้วที่เราคุยกันครับ เคียมรันเนี่ยประวัติตั้งแต่สมัยสมัครเล่นเนี่ยนะฮะ คือเป็นหางว่าวเยอะมาก ต้นทุนมาดีนะครับผม เราไปเริ่มคุยกันเลยนะครับ เริ่มที่น้องโอก่อน เรามาดูก่อนนะครับ character ของน้องโอเนี่ยนะครับ น้องโอเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าลูกผสมระหว่าง fighter บวกฝีมือนะครับ เป็นคนที่มีแข้งขวาหนักหน่วง แล้วก็เป็นคนที่มี set up การเตะเนี่ยเก่ง คือไม่ว่าจะเจอสไตล์ไหนเนี่ย น้องโอสามารถเตะให้มันเข้าได้ เตะให้มันโดนได้นะครับผม แล้วก็เป็นคนมีนาทีทองนะครับผม เจอกับนิโคคาริโล มีนาทีทองไหมฮะ ก็มีนะ แต่เจอแฮกเกอร์ตี้นี่ไม่มีนาทีทองนะ นะ เจอกับเสมาเพชร กำลังโดนเสมาเพชรลุยๆอยู่ คืนมาหมัดเดียวปึ้มอ้าวชนะเลย เจอกับโลโบ ยู ดี อัปเปอร์คัตปึ้มโลโบน็อกไปเลยนะครับ เคยมีพวกนี้อยู่ครับน้องโอ แล้วก็ หัวใจแกเนี่ยเต็มร้อย แกสู้ทุกคน แกไม่เคยเลือกคู่ต่อสู้นะฮะ คือ ประกบมาอย่างเงี้ย เจอนิโคเงี้ย กุหลาบดำอย่างเงี้ย เคียมรันในวัย สามสิบแปด นะครับ ก็ถือว่า ไม่เลือกนะครับ ใจสู้ จะสู้น้องโอ น้องโอไม่ยอมครับ ต้องให้น้องโอสลบถึงจะยอมแบบเจอกับนิโค หรือว่าเจอกับแฮกเกอร์ตี้นะครับผม สถิติย้อนหลังสามไฟของน้องโอนะครับ ย้อนกลับไปเลย ชนะคะแนนเอกฉันท์กติกามวยไทย กุหลาบดำสจเปียกอุทัย สาม ยกนะครับ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถัดมาแพ้น็อกยกสองกติกามวยไทย นิโคคาริโลนะครับ แพ้ด้วยศอกขวา ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แล้วก็แพ้น็อกยกหนึ่งกติกามวยไทย โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ บนล่างบนบน ได้นับหนึ่งไป และที่เหลือเจอพายุหมัดนะครับ สลบหัวจิ้มพื้น มาดูเนี่ย น้องโอเจอกับกุหลาบดำเนี่ย ก็เมื่อกี้ทำกันบ้านนะครับ อุ้ยมันใช้ได้นะฮะ ก็แบบ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ากรรมการใช้คะแนนใครนะกรรมการให้น้องโอก็น้องโอ แต่ก็คือต่อยกันสนุก สนุกดีนะครับ เจอกับนิโคคาริโลมีนาทีทองนะครับ เตะขาก๊าบ โอ้โห ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่กระเพลกนะครับผม แต่ นาทีทองเจอระฆังช่วยไว้ก่อนนะครับ ออกมายกสองกะจะลุยนะครับ อยากจะชนะหลังจากแพ้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้มา อยากชนะ โดนหมัดขวาหรือเปล่าปุ๊บนะครับ เข่าแตะพื้นไปทีนึง แล้วก็โดนพายุหมัดของ นิโคคาริโล และสุดท้ายเกือบจะกลับมาได้ โดนศอกขวาคราวนี้สลบเลยนอนเลยนะครับ แล้วก็เจอแฮกเกอร์ตี้นะครับ ผมก็บนล่างบนบนนะครับ หมัดชุดแฮกเกอร์ตี้ที่แสนรุนแรง ก็แพ้น็อกไปตั้งแต่ยกหนึ่งนะครับผม แล้วเรามาดูเคียมรันมั่งเป็นยังไง คนนี้เสือรัสเซียนะครับ เคียมรันนาบาตี้เนี่ยนะฮะ มวยฝีมือนะ บูได้ เดินเขาเดินได้นะบุญเก่ง เจออวตาร เจอพงศิรินะครับ บุญได้ ต่อยมวยฉลาดนะครับ คือทำเขาได้ แล้วไม่ยอมให้ไม่ยอมให้โดนทำคืนด้วยนะครับ คือต่อยเขาได้ ไม่ยอมให้เขาต่อยนะครับ บุญได้หมุนตัวออกนะครับผม สายตา ดี ปฏิกิริยา โอ้โห ดีนะครับ เป็นคนเห็นอาวุธนะครับ footwork ไวๆเลยนะครับ อาวุธคมๆ จุกจิก อาวุธหลายมุมนะครับผม นี่คือเคียมรันเลยนะฮะ ไวมากนะครับ เท้าไวๆเลยนะ มาดูสถิติย้อนหลังสามไฟของเคียมรันนะครับ ชนะน็อกยกหนึ่งกติกามวยไทย เสือแบล็กทอพลาน สี่สิบเก้า ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชนะคะแนนเอกฉันท์สามยกกติกามวยไทยอวตาร พี เค แสนชัย สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ชนะคะแนนเอกฉันท์สามยกกติกามวยไทยพงศิริ พี เค แสนชัย ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเคียมรันเนี่ยเขาเคยเจอเสือแบล็กมาทีหนึ่งก็ส่งเสือแบล็กกลับได้ กลับมาเจอเสือแบล็กครั้งนี้นะครับผมคิดว่าเสือแบล็กเนี่ยเสียรังวัดตั้งแต่ Face Off ตั้งแต่ประจันหน้ากันโดนคว้าคอนะครับเสือแบล็กแบบ ผมคิดว่า น่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีกว่านี้แต่ อย่างที่บอกเคียมรันนี่บูได้หมุนได้เจอกับเสือแบล็กเขาเดินนะฮะและเสือแบล็กก็ มีความไม่แม่นมีความออกอาวุธแบบ เขาเรียกว่า ออกวืดไปเลยออกวืดออกยืดออกสุดตัวไปแล้วมันเปิดช่องโหว่โดนฮุกซ้ายแบบคมๆนะครับหลับเลยนะครับหมัดเคียมรันเนี่ยนะฮะไม่หนักมากแต่ไวแล้วก็คม หลับไปเลยครับเจออวตารนะครับ ก็อันเนี้ยคือแบบ Premsuda เนี่ยวันก่อนอวตารมาพอดีตอนนู้นแหละเขาบอกว่าอวตารบ่นว่าโอ้โหเคียมรันต่อยมวยไม่ไหวเลยบุญอย่างเดียวนะครับผมคือยกแรกเนี่ยอวตารเล่าว่าเข้ามุมไปเนี่ยบอก บอกเสี่ยแขกว่าเดี๋ยวจะชกแบบตามเกมดีกว่านะเสี่ยแขกบอกเอ้ยไม่ได้ต้องลุยพอยกสองมาเดินลุยพอเดินลุยปุ๊บเข้าทางเข้าทางเคียมรันหมดเลยครับโอ้โหพอบุญนี่บุญเก่งถอยถอยแล้วออกอาวุธนี่ใช้ได้เท้า ไวนะครับยกสามได้มาอีกสองนับนะครับก็แพ้ไปเจอพงศิรินี่คือ ชัดเจนมากนะครับพงศิริเป็นมวยเดินแล้วก็เป็นมวยเดินกาดแน่นพอเป็นมวยเดินกาดแน่นเจอสไตล์ของเคียมรันไปนะคือเลือกเป้าเคียมรันเลือกเป้านะครับ หมดจดสามยกนะครับผมต่อโดนต่อยเป๋ไปเป๋มานะครับผม แล้วเรามาดู ข้อดีของน้องโอกันหน่อย น้องโอเนี่ยนะครับ ข้อดีกันเลย คือเป็นคนที่หาจังหวะเตะเนี่ย คือเก่งนะครับเตะขวาเนี่ยเจาะยางเนี่ยนะครับเตะเข้าลำตัวเนี่ยคือเตะได้ทุกครั้งเจอสไตล์ไหนเขาก็สามารถค้นหาเจอนะครับแล้วก็เป็นคนที่ เตะได้หนักหน่วงนะครับ เจ พี กาเลเกอร์บอกแล้วว่า นิโคไคโลไม่เคยเจอแข้งไหนที่หนัก ขนาดนี้มาก่อนนะครับ ไอ้ที่โดนน้องโอเตะกระเพกกระเพกไปเนี่ย เจ พี บอกว่านิโค โดนแข้งที่หนักที่สุดในชีวิตไปแล้วเรียบร้อยนะครับสองเลยน้องโอเนี่ยเป็นคนมีนาทีทองแล้วก็แบบคือเป็นคนที่แบบจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยคือหลายทีแล้วและคือกลับมาได้นะครับนิโคคาริโลเนี่ยคือ ระฆังช่วยไว้ก่อนนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกไว้โลโบกับ เสมาเพชรนะครับโดนนาทีทองน้องโอไปคือแพ้ไปเลยน็อกไปเลยนะครับสามน้องโอเนี่ยเป็นคน กล้าได้กล้าเสียนะครับเปิดเกมแรกให้รู้ๆกันไปนะครับด้วยที่ว่าสไตล์คือแบบเป็นคนที่ ไม่เคยได้เปรียบรูปร่างเขาอยู่แล้ว พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ มันก็ต้องแบบอยากจะเข้าไปทำเขา มันก็ เข้าไม่เนียนนะครับนี่คือที่ก็เป็นที่มาของข้อเสียน้องโอนะครับ น้องโอเนี่ยเป็นคนเข้ามวยหลวมนะครับหน้าเปิดการ์ดตกนะครับเพราะว่า มันจำเป็นที่ มันต้องเข้าไปลุยเพราะว่าเสียเปรียบระยะอยากจะเข้าไปต่อยหมัดเนี่ย คือหน้าเปิดบ่อยการ์ดตกบ่อยนะครับผม แล้วก็สองเนี่ยน้องโอเป็นพวกแบบไม่ใช่พวกระยะเนี่ยไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมีเตะวืดวาดเนี่ยคือเห็นบ่อยนะครับเจอกับกุหลาบดำก็มีเตะวืดวาดไปนะครับ สาม น้องโอเนี่ยไม่ใช่คนที่แบบ ป้องกันตัวเก่งนะครับใช้วิธีการ์ดอย่างเดียวไม่ได้เป็นคนมีแบบ head movement แบบมวยสากลนะครับผม ก็ ข้อนี้ไปเนี่ยถ้าเจอกับเคียมรันนี่ก็ต้องบอกว่า โอ้หนักอยู่นะครับมาดูกันบ้างเคียมรันเป็นไงนะฮะ เคียมรันเลยข้อดีเดี๋ยวข้อหนึ่งเนี่ยเคียมรันเนี่ยนะครับ ต่อยมวยฉลาด เนี่ยเขาเรียกว่านักมวยที่ชาญฉลาดเนี่ยคืออย่างนี้เลยคือ ไม่แลกด้วยนะครับไม่ไปไม่ไปตะลุมบอลด้วยไม่ลงไปลุยด้วยนะครับไม่เข้าไปเจ็บตัวด้วยนะครับเลือกต่อยเฉพาะที่ตัวเองได้เปรียบเท่านั้นนะครับนี่คือเคียมรันเลยนักสู้ที่ชาญฉลาดคือแบบนี้นะครับ เลือกต่อยนะครับไม่ยอมเจ็บตัวเรื่องอาจจะต้องไปลุยด้วยนะครับเรามีความไวที่เหนือกว่า เรามีหมัดที่หลายมุมกว่าก็ใช้ไปนะครับผมข้อสอง เป็นคนที่มีวินัยใน footwork มากๆเท้าเนี่ยขยับตลอดเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยทำได้ดี เห็นการ์ดเคียมรันเนี่ยนะครับ ใช่เลยละไม้คล้ายคลึง คาบิบ นามากูเมดอฟนะครับมาจากรัฐเดียวกันดาคัสถานสงสัยไม่รู้ครูมวยคนเดียวกันหรือเปล่านะหรือว่านักมวยดาคัสถานทั้งหมด การ์ดสไตล์นี้ก็ไม่อาจทราบได้นะครับ footwork ไวสายตาดีนะครับ เคลื่อน วินัยในการที่แบบเข้าออกเข้าออกเข้าออกเขาเนี่ย มีตลอด ไล่ไม่ทันนะ ข้อสุดท้าย อาวุธคมจุกจิก หลายมุมน้ำหนักเนี่ยไม่มากแต่แบบจี๊ดจี๊ด แล้วก็เป๋เลยนะครับพงศิริโดนฮุกซ้ายไปเป๋ เสือแบ็กโดนฮุกซ้ายไปหลับ อวตารนับสุดท้ายเริ่มจากฮุกซ้ายก่อนนะฮะฮุกซ้ายเคียมรันเนี่ยนะครับคมคมเลยนะครับอาวุธคมคม ข้อเสีย บอกจริงๆนะ เรามีข้อมูลเขาแค่สามไฟ ยังไม่เจอนะครับ ข้อเสีย มีแต่ว่าแบบจุดที่พัฒนาเนี่ยถ้าเขาเคียมรันเป็นคนที่ เหมือนอาวุธผสมผสานหลากหลายกว่านี้ตอนนี้น้ำหนักเขาจะทางไปทางหมัดเยอะ แต่ศอกกับเข่ามีไหมมีแต่น้อยเตะมีแต่น้อยหมัดเขาหลายมุมเยอะที่เหลือจุกจิกได้ถ้าเขาแบบพัฒนาตัวเองเก่งขึ้นเป็นเหมือนกับว่าสามารถผสมผสานอาวุธได้ หลากหลายรูปแบบนี่ อ่า นะครับดูแล้วแบบ รูปร่างก็สูงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับความว่องไวมีดูแล้วแบบ อยากให้เจอกับนิโคคาริโลจริงๆถ้าจะดีถ้าจะเป็นสไตล์ที่ออกมาดีนะครับผม อ้าวเป็นอย่างนี้ปุ๊บทำยังไงดี เป็นน้องโอนะครับ ทำยังไงนะครับ ต้องสู้กลางเวทีครับเป็นน้องโออยากชนะเคียมรันนะครับ ถ้าเดินไล่เคียมรันเนี่ยให้เคียมรันได้บุญ ให้เคียมรันได้ footwork ฟึบฟึบซ้ายขวาซ้ายขวาออก ไล่ไม่ทัน ตอนนี้น้องโอไม่ได้เป็นคนที่มี speed จัดจ้านอีกต่อไปยังมีอยู่ยังเร็วอยู่ แต่ไม่ได้จี๊ดจ๊าดนะครับเคียมรันเนี่ย จี๊ดจ๊าดกว่านะครับ สู้กลางเวที หาจังหวะเตะขาล่างให้ได้นะครับ ไม่ไล่กดดันจนตัวเองหลวมเกินไปนะครับ ไล่แบบพงศิริที่เห็นเนี่ยนะ ตายแน่นะครับไล่เป็นแบบทื่อๆ ไม่มี head movement นี่โดนเลือกเป้านะครับ พยายามสู้กลางเวทีไว้ สู้ด้วยจังหวะ ใครหาจังหวะได้ก่อนชนะอ่ะคนนั้นก็ชนะไปนะครับผม แล้วก็ สองเลยพกศอกไปด้วยนะครับ ถ้าตัวเองอยู่ในระยะประชิดของระยะหมัดของเคียมรันเนี่ย ยากเลยนะฮะประชิดไว้ศอกไว้ ปล้ำไว้ เข่าไว้นะครับผม ก็น่าจะได้ แต่เคียมรันเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะครับ ปล้ำเป็นนะ เข่ามีศอกมีนะครับ คือเหมือนกับว่าพอถึงเวลาที่เขาต้องใช้เนี่ยเขาเอาออกมาใช้ได้เลยนะครับ แต่ ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยคือเป็น striker ออกหมัดเยอะแล้วก็เตะขานะครับผม ถ้าเป็นเคียมรันล่ะ ถ้าเป็นเคียมรันนะครับ อยากชนะน้องโอนะครับ footwork ตลอด สาม ยก ไวกว่าแน่นอนนะครับ มีวินัยในการเคลื่อนไหวนะครับ หาจังหวะออกหมัดให้ได้คมคมนะครับผม เป็นเคียมรันต้องอย่างนี้ หมัดแกเนี่ย ไวคม น้องโอไม่มี head movement ครับ ผมคิดว่าตรงนี้เคียมรันได้เปรียบเยอะนะครับ แล้วก็ข้อ สอง ต้องเก็บอาวุธ ในการเตะขาของน้องโอให้ได้ ต้องยกบังให้ได้ ต้องยกหลบให้ได้นะครับ ต้องอ่านให้ออก น้องโอเนี่ยสไตล์ไหนเนี่ยเขาควานหาเจอแน่นอนเรื่องการเตะเขา แฮกเกอร์ตี้ เข้าออกเข้าออกดีๆ น้องโอก็เตะขาได้หลายครั้งนะครับแฮกเกอร์ตี้บอกว่าน้องโอเตะขาเขาเนี่ยครั้งเดียวสองครั้งขาเขาชาเลย เขาตัดสินใจออกหมัดเลยนะครับ เป็นที่มาของการชนะน็อก นิโคคาริโล ใหญ่ที่สุดในรุ่น หกสิบห้า กิโลกรัม ใส่จนเป๋มาแล้วนะครับ ผมเจอนิโคคาริโลข้างนอกลุมพินีนะฮะยังเดินเป๋อยู่ตอนนั้นจำได้นะครับผม ต้องยกบังให้ได้ ต้องเก็บให้ได้ น้องโอหาเจอแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าเคียมรันจะไว แต่เหมือนกันครับ หมัดน้องโอหมัดเคียมรัน ก็มีสิทธิ์เข้าหน้าน้องโอได้เยอะแน่นอน เพราะว่าน้องโอไม่มี head movement นะครับ ความน่าจะเป็น บนเวที ผมคิดว่าน้องโอเนี่ย จะหาจังหวะเตะเจาะยางเนี่ยเจอ แต่ ไม่ได้หลายครั้ง ไม่ได้จะแจ้งแบบนิโคคาริโล นิโคคาริโลไม่ได้เคลื่อนไหว แบบเคียมรัน นิโคคาริโลไม่ได้มี footwork แบบเคียมรันนะครับ เตะได้แน่ แต่ไม่ได้เข้าเป้าบ่อย แล้วมีแค่สามยก มันไม่สามารถที่จะแบบ ผลิดอกออกผลได้ในตอนท้ายอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าเป็นห่วงนะครับ เคียมรัน ผมคิดว่าเคียมรันเนี่ย จะดักจังหวะออกหมัดได้ รบกวนน้องโอได้ หวังให้น้องโอเนี่ย น้องโอเนี่ยเป็นคนที่โดนแล้วเนี่ยแกจะมัน พอแกโดนแล้วแกจะพยายามจะเอาคืน แล้วมันเป็นที่มาของการหลวมนะครับ น้องถ้าเคียมรันรบกวนรบกวน แล้วน้องโอต้องการคืนเนี่ยนะครับ เป็นจังหวะผมคิดว่าเป็นจังหวะที่เคียมรันต้องการฮุกซ้ายของเขาเนี่ยนะครับ ส่งเสือแบล็คคมคมหลับ ส่งพงศิริเป๋ น้องโอนะครับ ไม่ได้เป็นคนมีคางหิน โดนไปเนี่ย ต้องมีเป๋นะครับ เคียมรันเนี่ย ผมคิดว่าหวังอย่างนี้อยู่นะครับ ส่วนผลการแข่งขันคิดว่าจะเป็นยังไงนะครับผมผมคิดว่า เคียมรัน น่าจะชนะคะแนน สาม ยกนะครับ ไวกว่า หนุ่มกว่า พีคกว่านะครับ น้องโอก็อยู่ในช่วงโรยลาแล้ว แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มี setup การเตะดีเท่าไหนนะครับ แต่เจอนักมวยหนุ่ม รูปร่างด้วย นะครับ รูปร่างสูงถึง หนึ่งร้อย เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับ น้องโอเนี่ย ไม่รู้ ONE Championship เว็บไซต์ยังเขียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อยู่ไหมนะครับ ผมคิดว่าน้องโอเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบสามถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนเท่านั้นเองนะครับผม เคียมรัน ชนะคะแนนนะครับ พอเคียมรันชนะคะแนนแล้วเนี่ย ระหว่างที่ปาร์ตี้ที่อเมริการถถังจะเจอกับซุปเปอร์เล็กนะครับ ผมคิดว่าเขาต้องจัดแน่นอนนะครับ นิโคคาริโล เตรียมตัว ร้องเพลงรอต่อไปได้ ถ้าไม่อยาก ถ้าอยากจะต่อคิว แล้วร้างเวทีก็ต่อไป แต่ถ้าไม่อยากต่อคิว อยากหาเงินเข้ากระเป๋า เจอกับเคียมรันนามาตี้ได้นะครับ น่าดูมาก อาจจะเป็น ใน Fight Night เสาร์เช้า หรืออาจจะเป็น รายการใหญ่ลุมพินีก็ได้นะครับ หรือถ้าจะมีรายการห้อยตัวเลข ในปีหน้า ก็น่าสนใจนะครับ เคียมรันเจอนิโคคาริโล น่าสนใจมาก แฮกเกอร์ตี้ แฮกเกอร์ตี้นะครับ หลังจากที่แพ้ซูเปอร์เล็กไปแบบหมดรูปขนาดนั้นนะครับ จะได้กลับมาชิงเลยเนี่ย คงไม่มีทาง ต้องรอซูเปอร์เล็กไปทำธุระกับรถถังก่อน แล้วก็ถ้าอยากจะเหมือนกับว่าได้ตั๋วกลับไปชิงเนี่ยนะครับแฮกเกอร์ตี้มีให้เลือกระหว่างนิโค เคียมรัน นาบิล นะครับ เลือกใครดี ใครน่าจะงานง่ายสุด นิโคคงไม่ใช่ เคียมรันเหรอ นาบิลไหม เคียมรันหรือนาบิล นะครับ ถ้าเป็นผมเป็น ผมเป็น แฮกเกอร์ตี้ เลือกนาบิลแล้วกัน นาบิลยังประสบการณ์น้อยอยู่ ถึงแม้จะเสียเปรียบรูปร่าง แต่ยังพอมีรูปแบบในการชนะได้จากซุปเปอร์เล็ก แต่ถ้าเจอเคียมรันไวๆเนี่ยนะครับ แฮกเกอร์ตี้ก็ งานยากอยู่พอสมควรนะครับ เคียมรันชนะครั้งนี้คงจะอีกครั้งหนึ่งนะ ยังไม่ถึงยังไม่ต้องยังไม่ต้องรีบนะครับ เจอ เอาสนุกสนุกขอดูอีกสักแมตช์หนึ่งก่อนกับ นิโคคาริโลนะครับ วันนี้ ลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ